สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเซต Pale Flame 4 ชิ้น หรือก็คือเซตกายภาพใหม่สุดโกงนั่นเอง ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขในการใช้งานอยู่พอสมควรนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงนะครับว่าเงื่อนไขในการใช้งานเหมาะกับตัวไหนบ้าง และก็ใช้กับตัวแบบไหนได้บ้างนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะมีการทดลองกับชิชิด้วยนะ และเพื่อไม่ให้การรอช้านะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยละกันไปแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายเรื่องเซต Pale Flame ก่อนนะครับว่าหาได้จากที่ไหนนะซึ่งจริงๆแล้วก็หาได้ตามแบบตรงนี้เลยนะครับจุดนี้เลยนะ ก็คืออยู่เหนือเมืองหิมะนิดๆหน่อยๆ ทางด้านซ้ายไปนิดนึงนะครับ ด้านนี้เลยนะครับ และเผื่อใครที่ไม่ทราบนะครับ การหา Artifact ทองนะครับ ก็จะต้อง AR 40 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถหา Artifact ทองได้นะครับ และเพื่อที่จะการันตี Artifact ทองก็จะต้อง AR 45 ขึ้นไปนะฮะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยเกี่ยวกับ Artifact อื่นๆนะครับว่าหาได้จากที่ไหนบ้าง เพื่อนๆก็สามารถเปิดมาที่หนังสือได้เลยนะครับ แล้วไปที่หน้าโดเมนนะครับ แล้วก็เลื่อนดูได้เลยนะครับว่า Artifact แต่ละชิ้นอยู่ตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวจริงๆก็สามารถดูแบบของรายวันก็ได้เหมือนกันนะครับว่ามีอะไรมาให้เราแบบฟาร์มบ้างนะครับ แต่ก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครหาอะไรไม่เจอสามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะ มีบอกเกือบทุกดันนะครับ จริงๆก็ทุกดันแหละ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ และถัดมานะครับก็คือทางด้านของเซต Pale Flame นะครับทำอะไรได้บ้างนะ ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ 2 ชิ้น มันก็จะเพิ่มกายภาพให้ 25% นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ครบ 4 ชิ้นนะครับ มันก็จะเพิ่มกายภาพให้ 25% บวกกับ Attack ให้ 9% นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราใช้ skill E นะ ย้ำนะครับว่าต้องเป็น skill E เท่านั้นนะ skill E ทำ damage ใส่ศัตรูถ้าเราทำ damage ใส่ศัตรูก็จะเพิ่มให้ 9% กับ Attack นะครับ ซึ่งมันจะอยู่นานถึง 7 วินาที และ stack นี้นะครับก็สามารถสะสมได้ถึง 2 stack ด้วยกัน หรือเท่ากับ 18% นั่นเอง และถ้าเกิดเราสะสมครบ 18% นะครับ เราจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมนะครับ ก็คือกายภาพเพิ่มไปอีก 100% จากเซต2 แปลว่าอะไร แปลว่าจาก 25% ตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็น 50% ก็คือเอาง่ายๆครับ รวมๆกันนะ โดยทั้งหมดแล้วนะครับ เซตนี้จะทำให้เพื่อนๆได้รับ buff กายภาพ 50% และ Attack อีก 18% ถ้าเกิดเพื่อนๆทำเงื่อนไขถูกต้องนะครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกๆ 7 วิเราจะต้องทำ damage ด้วย skill E นะ ถึงจะมีผลตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้รับ buff กายภาพเพิ่มไปอีก 25% นะ อย่าลืมนะ ที่ไม่เขียนว่า 100% ตรงนี้มันไม่ใช่ว่าแบบกายภาพเพิ่มอีก 100% นะ แต่มันเพิ่ม 100% จาก 25% ตรงนี้นะครับ โอเคนะ เข้าใจนะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่นะครับ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold เลยนะครับ เพราะช่องทางนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกเติมเกมได้หลายเกมมากในราคาที่คุ้มค่ามากจริงๆนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อ Razer Gold Pin ได้ที่ 7-Eleven นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ มีหลายช่องทางมากๆนะ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านทางด้านของ The Hunt Shop ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เพราะทางร้านเองก็มี Razer Pin ที่ค่อนข้างถูกกว่านะฮะ และนอกเหนือจากนั้นทางร้านเองก็มีโปรโมชั่นอีกมากมายด้วยนะ ก็ลองดูกันได้นะครับ และที่สำคัญเกี่ยวกับการเติมด้วย Razer Gold นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆเติมด้วย Razer Gold Pin เพื่อนๆสามารถนำรหัสที่เติมเสร็จแล้ว ไปแลก Razer Silver และสะสมไว้แลก Gaming Gear ได้อีกด้วยนะฮะ และถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยนะครับ และส่วน stat ต่างๆที่ผมจะใช้ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะมี cri rate cri damage เป็นหลัก แล้วก็ Energy Recharge ก็โอเคโอเค แต่จริงๆแล้วก็เน้นๆไปที่ cri rate กับ cri damage นะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้ damage ที่ดีนะครับ cri rate cri damage และ Attack เปอร์เซ็นต์ดีมาก แล้วก็จะมีทางด้านของขนนกนะครับ ที่ก็โอเค stat ใช้ได้ แล้วก็นาฬิกาที่จะเป็น Attack นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ พอดีผมค่อนข้างเกลือดันนี้เนาะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นถ้วยนะครับ ที่เป็นถ้วยกายภาพนะครับ เน้นกายภาพนะ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นกายภาพไปกายภาพนะครับ และสุดท้ายแล้วก็ส่วนหัวที่ผมจะเล่นเป็น cri rate นะครับ ซึ่ง stat โดยรวมแล้วของชิชิก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ 59.8% cri rate cri damage 130 แล้ว blah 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 แล้วกายภาพอีก 124%นะครับ และส่วน talent ก็คือ talent level 6 เท่านั้นนะ ไม่ได้อัพเพิ่มเติมอะไรนะครับ แค่ level 6 นะครับ ผมไม่คิดจะอัพนะ <laughs> อันนี้แค่เอามาให้ทดลองให้ดูนะครับ ว่าขนาดตัวบางๆเบาๆอย่างเงี้ย มันจะยังมีประสิทธิภาพพอที่จะทำให้ตัวชิชิเองตีแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมเหมือนเคยครับ หนูทดลองของเราใช่และแน่นอนแหละครับว่าตัวกายภาพส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดจะเล่นให้คุ้มค่าจริงๆนะ ใส่โล่แล้วมีธาตุดิน 2 ตัวนะครับ หลังจากนั้นก็ทำ superconduct ดู damage นะฮะ ดู damage นะ มันจะแรงพอหรือเปล่าฮะ 5,000 5,000 3,000 3,000 7,000 ว้าซ่า นี่เนี่ย เอื้ออ้าวเธอยังมันไม่พอเลย เอาใหม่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 ว้าว
我が名は
มันไม่ติดน้ำแข็งครับ เราต้องทำ superconduct ใหม่ ulti เลยแล้วกันเออชาตี 7,000 ชาตี 7,000 โคตรแรง คือเซตนี้ก็ทำให้ชิชิตีแรงได้นะ อย่าดูถูกเซตนี้นะ
諸行無常。
เซตนี้แรงมากจริงนะ
姿を見せ。
อ้าว ตายซะแหละโถยเพิ่งเรียกนกออกมาเอง แต่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าเซตนี้มันค่อนข้างที่จะแรงนะ ถึงแม้ว่าตัวกายภาพที่เราเล่นนั้นมี stat ที่ไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ยังทำให้แรงได้นะ แรงแบบจัดๆเลย แปะสายฟ้าหน่อย ขอตีก่อนแล้วกัน ถึงไม่ทำ superconduct ก็ยังแรงนะ แต่พอทำ superconduct อ้าว เท่านั้นแหละ มันก็จะหนีเรา <laughs> อันนี้คือตีปกติเลยฮะ 3,000 3,000 4,000เนี่ยชาตี 7,000 ชาตี 7,000 อันนี้ไม่มี buff อาหารด้วยนะ เผื่อใครยังไม่ทราบนะฮะ ไม่มี buff อาหารนะเนี่ย 7,000 เอาเด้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 
断罪の名に。
หนีไปไหนละโอ้ยอย่าหนีไปดิ
平成点。
นี่แหละ superconduct แล้วตีต่อตีต่อ ชาตี 8,000 8,000 8,000 <laughs> คือแบบมันค่อนข้างแรงนะ แบบแรงมากๆเลย และเผื่อใครไม่ทราบนะครับ เซต4ของตัว Pale Flame เองก็มีผลต่อชิฉีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าชิฉีเองนะครับ เวลากดท่า E ใช่ไหมไอ้ลูกกลมๆอะครับ มันจะทำ damage ให้กับศัตรูที่อยู่รอบข้าง แล้วมันก็จะทำ damage ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันหมดนะครับ แล้วมันก็จะทำ damage แบบทุกๆแบบ 2-3 วิเนี่ยแหละ ซึ่งมันก็อยู่ในเกณฑ์ของ 7 วินาทีนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวเซตนี้มีผลนะ และใช่ครับ นี่คือเงื่อนไขของมัน ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะใช้เซตนี้ให้คุ้มค่า เพื่อนๆจะต้องเล่นกับตัวละครที่ทำ damage ภายใน 7 วิอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นฟิสก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำได้เหมือนกัน เพราะนกเองนะครับก็คือ Elemental Skill และตัวนกเองหรือออสนะครับทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกๆแทบจะทุกวิเลยด้วยซ้ำมันก็เลยเหมาะกับฟิสกายภาพมากๆ และจริงๆแล้วนะครับผมก็น่าจะทำคลิปเกี่ยวกับฟิสไปแล้วนะ แล้วก็จะมีทางด้านของอัลเบโดครับที่ทำได้เหมือนกันนะ เพราะว่าท่า E ของอัลเบโดเองก็วางได้ทุกๆ 4 วิอยู่แล้วนะ แล้วก็จะมีทางด้านของจงหลีนะครับที่ทำได้เหมือนกันเพราะเสาทำ damage อย่างต่อเนื่องนะครับ ได้แน่นอนนะ คือมันดีมากๆนะครับ ก็คือตัวพวกเนี้ยทำได้หมดเลยนะครับ และตัวละครที่เหมาะจริงๆนะครับก็จะเป็นทางด้านของยูล่านะครับที่เป็นสายกายภาพอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนอยากจะเล่นสายกายภาพนะครับใช้เซตนี้เลยครับโคตรโกง อย่างเช่นเรเซอร์เองที่เป็นสายกายภาพก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า cooldown ของเขาเองก็อยู่ที่ 6 วิด้วยกันนะ ถ้าเกิดเราไม่กดค้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะกดค้างก็กดค้างปุ๊บก็กด ulti ก็ได้นะครับ เพราะมันจะ reset cooldown แต่ถ้าเกิดไม่ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับการกดค้าง เพราะมันจะดีกว่าสำหรับตัวเซตนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เผื่อใครที่แบบว่าแบบมันต้องมานั่งกะจังหวะทุกครั้งเลยเหรอพี่ คือแบบบางทีผมก็อยากจะเปลี่ยนตัวละครเล่นแล้วบางทีผมก็ไม่ได้นับเป๊ะอะไรขนาดนั้น ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่ามีวิธีแก้ง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆใส่เป็น 2 เซตแทน แล้วก็เปลี่ยนจากเซตนี้กลายเป็น Bloodstained อีก 2 เหมือนกัน เพื่อนๆก็จะได้กายภาพเป็น 50% ตลอดเวลาโดยที่ไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น ใช้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะฮิตแรกฮิตที่ 2 หรือตอนไหนก็ตาม เพื่อนๆจะได้ Physical หรือโจมตีกายภาพเพิ่มอีก 50% แน่นอนนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะเสียตรง Attack ไป 18% นะ แต่นั้นก็ไม่เป็นไรหรอกครับ มันก็ไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับความใช้ง่ายที่เราได้มานะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นกับตัวที่แบบว่าสามารถทำให้4เซตนี้ work ได้เล่นเลยครับ4เซตนี้คุ้มมากๆและดีมากๆนะครับ ขนาดชีฉี talent 6ของผมยังตีได้ค่อนข้างแรงเลยนะ อารมณ์แบบมัน heal ด้วยตัวมันเองได้ มันตีด้วยตัวมันเองได้ทำได้ไปด้วยตัวมันเองได้ เป็นสบายครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัว support ดีๆ มันก็ช่วยแหละนะครับ อย่างเช่นการ superconduct เอง หรือว่าการมีโล่ปู่จงที่ลดต้านทานกายภาพเอง มันก็ช่วยนะครับ มันก็ช่วยแหละ แต่ถ้าเกิดพูดถึงโดยปกติแล้ว ถึงไม่มีก็น่าจะไหวนะฮะ คือสบายๆอ่ะ heal เองได้ damage เองได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เผื่อใครที่อยากจะลองเล่นสายนี้ดูนะครับ ก็ลองเล่นดูได้นะ ถ้าเกิดอวยชิฉีแล้วอยากเล่นชิฉีเป็น DPS นะครับ เอาเลยครับ เล่นได้หมดทุกตัว เอาจริงๆนะตอนเนี้ยคือตั้งแต่มีเซตนี้มาสายกายภาพก็โดดเด่นขึ้นเยอะนะครับ
2、7、7。
แล้วผมก็ชอบมากๆด้วยนะ เพราะหนึ่งสิ่งเลยนะครับ มันทำให้แบบว่าพวกสายที่แบบว่าไม่เหมาะกับ DPS ครับกลายเป็น DPS ได้ มันก็เลยเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะ ดีมาก ผมชอบมาก ก็โดยรวมเองก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ และถ้าเกิดมีประโยชน์จริงๆ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้